สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะมาพบกับ teacher เล็กอีกแล้วนะคะในกิจกรรมคณิตศาสตร์แสนสนุกค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมคณิตศาสตร์แสนสนุกวันนี้นะคะเรายังมาเรียนรู้ในค่าของตัวเลขกันเหมือนเดิมนะคะเด็กๆแต่วันนี้นะคะ teacher มีเพลงสนุกสนุก1ถึง50มาฝากเด็กๆด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
นับเลข1ถึง50 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
เมื่อสักครู่เด็กๆก็ได้ฟังเพลงกันไปแล้วนะคะต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเด็กๆเปิดหนังสือคณิตศาสตร์มานะคะหน้าที่70แล้วก็หน้าที่71ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัด2หน้านี้กันนะคะเด็กๆคำสั่งหน้าที่70นะคะเด็กๆให้กากบาททับช่องที่แสดงค่าของตัวเลขในช่องแรกค่ะเด็กๆเหมือนที่เราเคยทำมาแล้วนะคะเด็กๆสังเกตนะคะแต่วันนี้นะคะมาหาข้างหน้าด้านหน้านะคะจะไม่เป็นเลขอาราบิกเด็กๆเห็นไหมคะด้านหน้าจะเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆข้อแรกเลยเด็กๆลองสังเกตสิคะเลขอะไรคะ เลข5ไทยใช่ไหมคะเลข5ไทยก็มีค่าเท่าไหร่คะเด็กๆเลข5ไทยก็มีค่าเท่ากับ5เหมือนกันนะคะเด็กๆลองนับพร้อมๆกันเลยค่ะ1 2 3 4นับได้เท่าไหร่คะนับได้4มีค่าเท่ากับ4นะคะเท่ากับเลข5ไหมคะไม่เท่ากันเราต้องหาสิ่งของที่มี จำนวนเท่ากับ5นะคะเด็กๆ1 2 3 4 5เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะนับได้5มีค่าเท่าไหร่คะมีค่าเท่ากับ5ตรงกับเลข5ด้านหน้าไหมคะตรงกันนะคะเด็กๆกากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อไป teacher จะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ช่องต่อไปนะคะเด็กๆดูสิคะเลขอะไรคะเลข1ไทยมีค่าเท่าไหร่คะเด็กๆมีค่าเท่ากับ1นะคะเรามานับภาพแรกกันเลยค่ะ1 2นับได้2มีค่าเท่ากับ2นะคะเด็กๆต่อไปช่องที่2 1 2 3 4 5 6นับได้เท่าไหร่คะนับได้6มีค่าเท่ากับ6นะคะเด็กๆต่อไปช่องสุดท้ายเลยค่ะเลขอะไร นับดูสิคะว่าได้เท่าไหร่1เลขอะไรคะเด็กๆเท่ากับเลข1เลข1มีค่าเท่าไหร่คะมีค่าเท่ากับ1ตรงกับเลขด้านหน้าไหมคะเด็กๆตรงกันนะคะเด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะระบายสีเหมือนเดิมเลยนะคะระบายสีช่องที่เรากากบาทนะคะเด็กๆต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้านะคะเด็กๆก็คือหน้าที่71ค่ะเด็กๆคำสั่งหน้านี้นะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะสังเกตรูปภาพต่างๆนะคะ ดูรูปภาพในหน้านี้ทั้งหมดนะคะและตอบคำถามในกรอบด้านล่างนะคะก่อนอื่นนะคะเด็กๆต้องอ่านตัวเลขด้านบนก่อนนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีจำนวนทั้งหมด1ถึง10นะคะเด็กๆเดี๋ยวทีนี้เด็กๆก็มาสังเกตรายละเอียดของรูปภาพนะคะแล้วเรามาตอบคำถามด้านล่างกันนะคะเด็กๆข้อนี้นะคะ teacher เล็กจะอ่านให้เด็กๆฟังให้ครบทุกข้อเลยนะคะแล้วเด็กๆก็เติมจำนวน ลงไป ในช่องนะคะเด็กๆข้อแรกเลยค่ะเด็กๆมีเด็กทั้งหมดกี่คน เด็กๆก็ต้องมานับตรงนี้ใช่ไหมคะว่ามีเด็กทั้งหมดกี่คน1 2 เด็กๆเห็นไหมคะ มีเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง มีทั้งหมด 2 คนใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่เลขอะไรลงไป ใส่เลข 2 ลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ มีลูกโป่งทั้งหมดกี่ใบ ลูกโป่งอยู่ตรงไหนนะคะ เด็กๆก็ลองมานับดูค่ะ เจอแล้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ นับได้ 8 นะคะ เด็กๆใส่เลข 8 ลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะเด็กๆ มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกนะคะ เด็กๆลองมาหาสิคะ ดอกไม้อยู่ตรงไหนเอ่ย เจอแล้วค่ะ นับพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 มีอีกไหมคะเด็กๆ ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ทั้งหมดมี 3 ดอกนะคะ เด็กๆใส่เลข 3 ลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เด็กๆ เขาถามว่ามีไก่ทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆก็ต้องมาหาแล้วนะคะว่าไก่อยู่ตรงไหนเอ่ย teacher หาเจอแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นี่เอง เรามานับไก่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 มีไก่ทั้งหมด 5 ตัว เด็กๆก็ต้องใส่เลข 5 ลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เขาถามว่ามีแมวทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆลองดูสิคะ เขาบอกว่ามีแมวทั้งหมดกี่ตัว เราลองมานับแมวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราลองมาหาดูสิคะว่ามีแมวทั้งหมดกี่ตัว เจอแล้วค่ะ มีแมวทั้งหมด 1 ตัว เด็กๆก็ใส่เลข 1 ลงไปเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อสุดท้ายเลยค่ะ เขาถามว่ามีสุนัขทั้งหมดกี่ตัวค่ะเด็กๆ ลองมาหาสิคะ หน้าตาของสุนัขแต่ละตัวมันเป็นยังไงคะ ไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆลองดูสิคะ มีทั้งหมดกี่ตัว 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ 3 ตัวใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่เลข 3 ลงไปเลยค่ะ เด็กๆต่อไปนะคะ สุดท้ายเลย เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องระบายสีของรูปภาพในกรอบนะคะ ให้สวยงาม เช่นลูกโป่งต้นไม้ ภาพต่างๆนะคะ เด็กๆระบายลงไปให้สวยงามเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมคณิตศาสตร์วันนี้ เด็กๆได้สนุกกับการเรียนรู้ในตัวเลขมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ